แน่ ของใหญ่อ่ะฉันมันชอบใหญ่ๆบิ๊กบิ๊กบึ้มบึ้ม
ไหนเทียบกันหน้าดิ อืม
อ่าฉันชอบของใหญ่เลยอะไรอะไรเติบเติบมันคือคนเขารู้อยู่แล้วแหละเขาติดตามฉันเลยเติบเติบก็ภาคต่อแต่มากินเล็กเล็กเล็กอะไรมันไม่พอดีปากไม่พอดีคำเธอแล้วทำยังไงอ่ะ
เอาเอาลอกลอกเปลือกก่อนดิ
อุ้ยร้อนอ่ะ ปากพรมนะไม่ได้รู้จักไหมเราปากพรมปากพรมคือแบบ อายาเซเลบก็อธิบายไม่ถูกคือแบบโรนถึงปากพรมมันเออนี่แหละนี่แหละ ฉันชอบใหญ่ๆ เมื่อกี้อาเจเฮียหน้าร้านน่ารักจัง
ไหนคำเดียวเลยคำเดียวดิ โอเคก็คงพูดไม่ได้แล้วกันนะ bye bye เลยกันทั้งนั้น
ไง
เออ
แข็ง
เออเออ
อืม
มึงเก่งนะ อืมอืม